สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับ วันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลวันที่ 31 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 31 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะครับ ไปดูกันเลยนะครับสรุปผลนะครับรัฐบาลที่ผ่านมานะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นะครับงวดที่ผ่านมาเซียนขอนแก่นก็จะสรุป รัฐบาลนะครับ สำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ สูตรชนสูตรนะครับรัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับเด่น 5 รอง 1 นะครับ 4 อยู่นอกกรอบนะครับ เด่น 5 รอง 1 นะครับ 4 นอกกรอบนะครับก็ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่ 5 เข้าไปที่หลักร้อยนะครับ 5 เข้าหลักร้อย บนนะครับอันนี้ 5 มาบนนะครับ 5 มาบน หลักร้อยนะครับ 5 มาบนหลักร้อยนะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ7กับ6นะครับ7กับ6นะครับก็ มา 6 หลัก 10 ล่างนะครับ มา 6 หลัก 10 ล่าง ส่วนสูตรที่3นะครับ3กับ7นะครับเซียนขอนแก่นฟัน7นะครับ ไม่มานะครับมาที่3นะครับมาที่3บนนะครับ มา3บนนะครับ เซียนขอนแก่น เลือกผิดตัวนะครับเลือกผิดตัวเลือก7นะครับเซียนขอนแก่นเลือก7แต่มา3นะครับ ฟันไปที่7ตัวเดียวก็ไม่มานะครับมาที่3ส่วนสูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็มาที่5หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ5มาหลักร้อย บนนะครับ ส่วนสูตรที่5นะครับ1 2 3มา2ล่างนะครับ หลักหน่วยนะครับ แทนที่จะ ได้ตังดันไม่ได้ตังนะครับดันตัด2ออกไปซะงั้น จับ1มาแทนนะครับ ส่วนฟันตัวเดียวนะครับตัวเดียวฟันเซียนขอนแก่นฟัน7นะครับไม่มานะครับมาที่3นะครับ เลือกผิดตัวนะครับเลือกผิดตัว นะครับผม มาตามกันต่อนะครับดูนะครับสำหรับตัว เซียนขอนแก่นจับคู่ชุดนะครับ จับคู่ชุดนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16ที่ผ่านมานะครับ นะครับจับคู่ชุดนะครับ บนนะครับ7นะครับเลขเด่นบนล่างนะครับ762นะครับ762เด่นไปอยู่แถวเดียวกันเลยนะครับ762ส่วนข้างล่างก็319นะครับ เซียนขอนแก่นก็ จับตัวเด่นนะครับ7กับ6นะครับส่วน อีก ตัวประกบนะครับก็คือ1กับ9นะครับเซียนขอนแก่นจับไปที่73 71 79นะครับ ส่วน6ก็63 61 69นะครับ2ก็คือ23 21แล้วก็29กันนะครับ เซียนขอนแก่นวงกลม71 79 61 69 69ไปอยู่ข้างหน้านะครับของรางวัลที่1ไปอยู่ข้างหน้านะครับ จับ61นะครับส่วน2นะครับไปอยู่แถวเดียวกันเสียดายนะครับผมเสียดาย ไม่เป็นไรนะครับก็สู้กันต่อนะครับสู้กันต่อนะครับสำหรับ แนวทางนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับ งวดประจำวันที่31นะครับงวดประจำวันที่31เดือน7นะครับ แคปได้แคปนะครับสำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่น สำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่31เดือน7พ.ศ. 2566นะครับสูตรชนสูตรนะครับวันนี้เซียนขอนแก่นฟันไปที่3นะครับฟันไปที่3เซียนขอนแก่นฟันไปที่3นะครับ สูตรที่1นะครับสูตรชนสูตร สูตรที่1คือ เด่น9รอง8นะครับ1อยู่ข้างนอกกรอบนะครับ สูตรที่2นะครับ7กับ5นะครับ7กับ5สูตรที่3นะครับ8กับ3นะครับ8กับ3เซียนขอนแก่นฟันไปที่3นะครับผม สูตรที่4นะครับ079นะครับผม079สูตรที่5นะครับ126 126นะครับฟันตัวเดียวเซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวไปที่3นะครับ ฟันไปที่3 แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชอบสูตรไหนนะครับก็นำไปจับได้เลยนะครับ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางมาดูกันต่อนะครับสำหรับ ดูกันต่อนะครับดูกันต่อ สำหรับสูตรชนสูตรผ่านไปนะครับแคปได้แคปนะครับแคปได้แคป <coughs> มาดูจับคู่นะครับ จับคู่ชุดที่1ให้นะครับเซียนขอนแก่นยังจะมีชุดที่2อีกนะครับ จับสูตรชนสูตรเรียบร้อยนะครับ เลขเด่นบนล่างชุดที่1นะครับ8 3 5 7 0 9นะครับ8 3 5 7 0 9นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่นะครับจับคู่8 3นะครับวินนะครับวินคู่นะครับวินคู่จับคู่วินนะครับ8 3 8 5 8 0 8 7 8 9นะครับ แล้วก็เด่น3ก็35 30 37 39นะครับ ส่วน เด่น5ก็คือ50 57 59นะครับ เด่น0ก็07 09นะครับ แล้วก็เด่น7ก็คือ ผิดแล้วครับโทษทีนะครับ เด่น7ก็คือ7 9นะครับ7 9โอเคนะครับ7 9นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเด่น7ก็คือ7 9นะครับ7 9นะครับ07 09นะครับก็เด่น7ก็คือ7 9นะครับ เซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้นะครับเลขเด่นบนล่าง ชุด1นะครับ เท่ากับ15คู่นะครับ 15คู่นะครับ จับคู่นะครับ15คู่15ชุดนะครับ15ชุดบนล่างนะครับ สำหรับ15ชุดนะครับเซียนขอนแก่นก็จับให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะครับเซียนขอนแก่นก็จะมาจับ คู่ชุดให้อีกนะครับ เซียนขอนแก่นจับให้ เจาะให้เลยนะครับ85นะครับ85แล้วก็ตามมาด้วย87นะครับ87ส่วนเด่น3ก็คือ3 3 35นะครับ35แล้วก็37นะครับ ชุดเด่นนะครับ85 87 35 37นะครับ แล้วก็ตัวกันนะครับตัวกันก็คือ59ตัวกันนะครับ59นะครับ กัน59แล้วก็80นะครับ ไม่เป็นไรครับกันแค่นี้กัน59ตัวเดียวนะครับกัน59กัน59แล้วก็ ตามนี้เลยครับตามนี้เลยเซียนขอนแก่นก็ นะครับ ตัวเจาะเน้นๆก็คือ85 87แล้วก็35แล้วก็37นะครับส่วนตัวกันนะครับกัน59ชุด1ชุดนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับอันนี้เลขเหรียญบนล่างชุดที่1นะครับ ชุดที่1เดี๋ยวเอาไว้เป็น คลิปหน้านะครับอันนี้คือจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็เจาะให้เรียบร้อยนะครับคือ85 85 87ตัวเน้นนะครับ35 37แล้วก็กัน59นะครับแคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปต่อไปอีกเหมือนกันนะครับจนกว่าจะถึงวันที่31นะครับเพราะว่าเซียนขอนแก่นจะทำให้เป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่37เดือน7นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเลขเด่น15ชุดนะครับ วิน15ชุดนะครับเด่น8รอง3เด่น5รอง7เด่น7เด่น8รอง3เด่น7รอง5ก็เหมือนกันนะครับเด่น7รอง5นะครับดูอยู่ที่ ดูที่ สูตรชนสูตรนะครับดูที่สูตรชนสูตรแคปหน้าจอได้นะครับสูตรชนสูตรแคปหน้าจอได้เลยนะครับเซียนขอนแก่นจะให้แคปหน้าจอได้เลยนะครับสูตรชนสูตรแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลย สำหรับรัฐบาลงวดวันที่31 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นะครับ สูตรชนสูตรแคปได้แคปนะครับแคปได้แคป นะครับผมแคปได้แคปเลยนะครับผม หลังจากแคปสูตรเรียบร้อยนะครับเรา มาแคป จับคู่15ชุดนะครับเด่น8รอง3นะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ เด่น8เด่น8รอง3เซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวก็คือฟัน3นะครับ ฟัน3นะครับฟัน3ส่วน เด่น7รอง5นะครับ7กับ5นะครับ เซียนขอนแก่นก็ฟันไปที่7กับ5นะครับ7กับ5นะครับจับคู่ไปเลยนะครับ3 7 3 5นะครับเซียนขอนแก่นฟันไปที่37กับ35 87กับ85นะครับ วงกลมให้นะครับ85 87 35 37นะครับ แล้วก็กัน59นะครับผม กัน59นะครับสำหรับงวดประจำวันที่31เดือน7นะครับ31เดือน7พ.ศ. 2566นะครับแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเซียนขอนแก่นก็จะจับเอาสูตรนี้จับกับสูตรนั้นเอาสูตรนั้นจับกับสูตรนี้ให้นะครับจนกว่าจะถึงวันที่31นะครับ เดือน7พ.ศ. 2566นะครับเซียนขอนแก่นก็จะจับให้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับ ช่อง YouTube อื่นๆเขาที่เอามาจับจากอาจารย์โน่นอาจารย์นี่มาให้นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะเอามาทำให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับสูตรของเซียนขอนแก่นก็จะเอาสูตรจับสูตรกันให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สูตรสำหรับ วันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่31เดือน7พ.ศ. 2566นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับ อย่าลืมนะครับเซียนขอนแก่นก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ